สวัสดีชาวลัคนาราศีมิถุนทุกคนนะครับ ที่เข้ามาชมการทำนายดวงในเดือนสิงหาคม 2566 นะครับ เราจะมาดูกันว่าดวงของชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ย ในเดือนสิงหาคมจะเป็นยังไงนะครับ ใบแรกมานี่คือ ได้3ถ้วยความรักโดดเด่นนะครับ คนโสดจะได้คู่นะ คนมีคู่เนี่ยจะมีบุตรใครที่อยากจะ มีลูกเนี่ย มีเกณฑ์นะครับตั้งครรภ์นะสำหรับชาวราศีมิถุนนะในเดือนสิงหาคมนะครับ คนโสดนี้มีคู่ แล้วจะมีปาร์ตี้บ่อยด้วยช่วงนี้นะ มีลาภปากเยอะชาวราศีมิถุนนะ สุขภาพให้ระวังนะครับ การผ่าตัด โควิด กระดูกแข้งขาเข่านะคุณมีเกณฑ์เจ็บป่วยนะในเดือนสิงหานี้ก็ต้องระวังนะครับเนี่ย การสูญเสียเงินรายจ่ายเยอะด้วยช่วงนี้ เนี่ย5เหรียญรายจ่ายเยอะนะครับในเดือนสิงหา ชาวราศีมิถุนนะ ก็อาจจะเอาตังค์ไปจ่ายค่ารักษาตัวนี่แหละ นี่ อันนี้คือต้องระวังนะครับการเงินค่อนข้างแย่หน่อยรายจ่ายเยอะเงินรั่ว การงานก็ยังราบรื่นไปได้ด้วยดีนะ เนี่ย ธุรกิจค้าขายต่างๆเนี่ย เยอะมากขึ้นออเดอร์เพียบนะครับ งานต่างๆไม่ว่าจะเป็นพนักงานออฟฟิศหรืองานอะไรก็คือถึงแม้ว่างานมันจะเยอะนะ หลังจากพักหยุดยาวไปเนี่ยกลับมางานเยอะก็จริงแต่ว่าไม่ติดขัดนะราบรื่นนะครับ สำหรับใครที่ทำอาชีพ เสื้อผ้าแฟชั่น อันนี้ก็ ไปได้สบายนะครับ ดวงคุณเองก็จะมีได้พบเพื่อน มิตรสหายเป็น กัลยาณมิตรเลยนะอันนี้คือมาช่วย แบ่งเบาปัญหาต่างๆที่คุณมีเนี่ยหรือให้คำปรึกษากับคุณได้นะครับ คบหาได้คนโสดก็จะ มี เพื่อน เข้ามา เพศเป็นเพศ ตรงข้ามนะครับแต่งตัวดีพูดเพราะเนี่ยคบหาได้นะครับชีวิตค่อนข้างจะชิลๆหน่อยนะครับการเงินก็ต้องระวังเนาะ ไม่ได้มีอะไรหวือหวาเท่าไหร่นะครับ ก็แค่ช่วงต้นเดือนมันนี่คืออาจจะหยุดยาวแล้วก็เที่ยว เยอะเที่ยวบ่อยกินอะไรก็คือก็ต้องระวังด้วยนะชาวราศีมิถุนนั้นในเดือนสิงหาคมนะครับเพราะคุณจะมีเกณฑ์เจ็บป่วยอยู่ และนี่ก็เป็นการทำนายดวงโดยรวมนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นรายบุคคลนะ พื้นดวงของแต่ละคนแตกต่างกันนะครับทายว่าดีก็ใช่ว่าจะดีทุกคน ทายว่าร้ายก็ใช่ว่าจะร้ายทุกคนนะครับ อะไรที่มันดีๆเนี่ย ก็ขอให้ซึมซับเข้าไป ส่วนอะไรที่มันไม่ดีเนี่ยก็ไม่ต้องไปใส่ใจนะครับ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางก็พอ